จำเป็นไหมนะครับต้องอวดรวยในโปรไฟล์นะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับที่ดีเลยนะครับอันนี้เลยขอทำเป็นคลิปเลยแล้วกันนะครับผู้หญิงทุกคนจะบอกว่าไม่ชอบคนอวดรวยขี้เก๊กนะครับแต่คนที่มึงคบเนี่ยแม่งก็ประมาณนั้นตลอดเลยนะครับผมและแม่งจะบอกแบบนี้เพื่ออะไรนะครับถูกไหมคือที่บอกแบบนี้คือเพราะว่าถ้าชอบเนี่ยนะครับแล้วถ้าเขาไม่ชอบเรากลับเนี่ยนะครับกลัวเสียหน้า ถูกไหมนะครับมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องนะครับอันนี้เป็นความในใจนะแต่มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะครับใครคิดว่าใช่ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับกลับเข้าเรื่องนะครับการตั้งโปรไฟล์อวดรวยเนี่ยขับรถหรูครับแน่นอนนะครับถ้าคุณมีเนี่ยคุณทำไปเถอะนะครับมันดีนะครับแต่ถ้าคุณทำเนี่ยครับแน่นอนนะครับว่าสาวที่เข้ามาครับมันก็ไม่มองอย่างอื่นไงนะครับตัดสินแค่ตรงเนี้ยนะครับอย่างแรกโอเคโปรไฟล์ดูดีมีตังค์คบคบไปก่อนนะครับคบได้ก็ได้ไม่ได้ก็นิสัยผู้ชายเฮียอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไป นั่งร้องไห้ในรถเมล์อย่างน้อยๆก็มึงก็ยังได้ได้นั่งร้องไห้ในรถสปอร์ตอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณอยากได้สาวประเภทนี้ครับนะครับตั้งโลดนะครับไม่ผิดนะครับแต่ถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับอยากได้แค่ เอฟ ดับเบิลยู บี หรือ โอ เอ็น เอส นะครับคุณลงไปเลยนะครับลงยอดเงินในบัญชีไปด้วยนะครับลงโชว์บัตร Infinite สักธนาคารหนึ่งไปด้วยนะครับจบนะครับผมบอกเลยว่าหัวกะไม่แห้งแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณเกิดบอกว่าคุณไม่มีล่ะนะครับคือเรียกว่าอยู่ในระดับที่พอมีกินมีใช้นะครับไม่ได้รวยนะครับแต่ถ้าโปรไฟล์ของคุณเองเนี่ยไม่สร้างให้ดี สาวก็ไม่มอง นะครับถูกไหมไม่มีอะไรให้น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องอวดรวยนะครับอย่างที่บอกถ้าคุณจะหา F เนี่ยการอวดมันได้ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าจะหาแฟนนะครับไม่ต้องไปอวดรวยอะไรเวอร์วังอลังการขนาดนั้นเพราะมันจะกลับมาเป็นภัยสำหรับตัวคุณเองเนี่ยถ้าคุณไม่ได้รวยจริงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมผมแนะนำแค่ว่าเอาแค่พอประมาณถ้าอยากจะอวดจริงๆนะครับอวดกิจกรรมก็ได้อย่างเช่นกีฬาอะไรที่ว่าต้องใช้เวลาว่างที่ว่ามันต้องใช้เงินอะไรเงี้ยนะครับก็ลงอันนั้นนะครับคือลงให้มันดูแบบมีกิจกรรมหน่อยครับให้มันเป็นแบบโอเคคอนเทนต์ชวนคุยได้ให้เขารู้ว่าโอเคเฮ้ยถ้าเขาคุยกับคุณเนี่ยคบกับคุณเนี่ยคุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหนชอบประมาณไหนแค่นั้นนะครับสิ่งสำคัญเลยเนี่ยนะครับการที่คุณจะได้สาวหรือไม่ได้สาวครับคือตอนเจอด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับโปรไฟล์คือหน้าตาด่านแรกนะครับในการตัดสินว่าเขาจะก้าวเท้า ข้างแรกเนี่ยไปหาคุณไหมนะครับหรือไม่ก้าวเลยนะครับแต่ถ้าโปรไฟล์คุณผ่านเขาก้าวมาละข้างหนึ่งนะครับที่เหลือจะก้าวมาทั้งสองข้างไหมก็คือตอนเจอและตอนพูดคุยนิสัยการกระทำต่อมามากกว่านะครับไม่ใช่อารมณ์แบบเฮ้ยมึงโชว์โปรไฟล์หรูดูดีมากๆอะไรเงี้ยตัวจริงมึงขี้เหนียวโคตรแบบนี้สาวก็ไม่โอเคนะนะครับหรือมึงลงโปรไฟล์ว่ามึงแดกโอมากาเสะนะครับแบบเอาคอนเทนต์อะไรเงี้ยชีวิตจริงเวลามึงไปเจอผู้หญิงมึงพาสาวกินข้าวแกงข้างทางสี่สิบบาทกินชายสี่มีเกี๊ยวแม่งทุกมื้ออันนี้มันก็ไม่โอเคถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมการที่นะครับคุณจะลงอะไรแบบพวกนี้ครับจำไว้เลยนะครับว่าลงได้นะครับเท่าที่เราไหวนะครับไม่ฝืนชีวิตจริงนะครับผมของเราเองเนี่ยมากเกินไปนะครับไม่อย่างนั้นนะครับผมความบรรลัยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าจะบังเกิดแน่นอนนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวบอกเทคนิคไปเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะแบบไม่มีอะไรมาในคลิปอื่นจริงไอ้พวกเนี้ยมันมีอะไรอีกเยอะนะครับคืออยากจะบอกมากเดี๋ยวขอซอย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 เป็นคลิปเป็นความรู้อะไรนิดหนึ่งละกันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครขี้เกียจรอนะครับอยากสนใจเรียนเทคนิคพวกนี้ที่ผมใช้จีบสาวมาเนี่ยนะครับนัดเจอสาวได้ทุกวันนะครับผมถ้าอยู่ในกลุ่มจะเห็นว่าผมออกไปหาสาวทุกวันจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็อย่างที่บอกนะครับมีรับสอน private นะครับส่วนตัวนะครับจะได้ไม่ต้องอายคนอื่นนะครับคือผมสัญญาว่าจะแบ่งเวลาจากการหาสาวมาสอนให้ถ้าเกิดมีคนสนใจเทคนิคนี้นะครับใครอยากเรียนก็ทักเข้ามาใน Official Account ได้เลยหน้าโปรไฟล์นะครับผมหรือเข้ากลุ่ม OpenChat นะครับก็กดตามเข้าลิงก์หน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลยในแอปแดงอยู่ด้านล่างนะครับผมก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอย่าลืมนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เหมือนจะนึกอะไรได้แล้วก็สำคัญด้วยนะเป็นแบบเทคนิคเลยอะกะว่าจะให้ส่งท้ายแต่ลืมไปแล้วนะครับขอโทษทีเอาเป็นว่าคลิปนี้ตัดจบเท่านี้เลย